นี่อาจจะเป็นจุดจบของ Young j อย่างที่หลายคนรู้ช่วงที่ผ่านมา Young j ได้เปิดวอลกับคนอื่นไปทั่วไล่ตั้งแต่แรปเปอร์ยูทูบเบอร์ไปจนถึงเด็ก
แม่กูไอ้เจ
แต่ที่น่าจะหนักจริงๆคือเมื่อห้าวันก่อน Young j เนี่ยได้มีการพูดถึงจังหวัดชลบุรีกับพัทยาว่า
ก็มาดิเจชลบุรี เดี๋ยวกูไปแน่ครับ เร็วๆนี้เลยเดี๋ยวพวกกูไปแน่ติเซตนี้เลยจำหน้าไปเลยนะเซตนี้เลยเดี๋ยวพวกกูไปชลบุรีสี่คนห้าคนนี่พอแค่นี้แหละไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจอ
ไปเลยปะล่ะ
เดี๋ยวเจอกันวันนี้เลยก็ได้จริงๆอ่ะแต่ว่าพวกวันนี้พวกกูมีงาน
ไปเลยปะล่ะ
ถ้าถ้าถ้าอยากเจอกันวันนี้มาทองหล่อโอเคนะเจอกันทองหล่อมาวันนี้อยากอยากเจอวันนี้เราเจอกันทองหล่อพัทยาคุยเลยชลบุรีคุยเลยกูจะเหยียบให้หมดเลยสัตว์ใครรุ่นใหญ่พัทยาอยากติดกูทักมา
จนทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะคนในพื้นที่ชน จนทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะคนในพื้นที่ชลบุรีกับพัทยาเกิดความไม่พอใจจนทำให้คนตามล่าหาลายเซ็นของ Young j ถึงสามสิบคนแต่อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่คนตามล่า Young j ถึงสามสิบคนเนี้ยผมเอามาจาก Facebook ของ Young j ที่ได้มีการพิมพ์ว่ามากันสามสิบคนหน้าโรงแรมแต่ทำไมไม่มีใครกล้าขึ้นมาหากูกันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า Young j เนี่ยตอนนั้นที่พิมพ์ไปเพราะว่าโดนปีศาจตบเม็ดเข้าสิงหรืออะไรโดนใจให้พิมพ์ไปซึ่งไอเหตุการณ์ตรงเนี้ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไม
เป็นไฟแปด เอาเพื่อนแปดสี่พัน
Young j ถึงได้ไปมีเรื่องกับคนชลบุรีคนพัทยาได้เหตุการณ์เนี้ยมันเริ่มมาจากเมื่อวันที่เจ็ดเดือนธันวาคม Young j เนี่ยต้องไปโชว์คอนเสิร์ตในร้านร้านหนึ่งแถวชลบุรีซึ่งตอนแรกตกลงค่าตัวกับเจ้าของร้านไว้ที่ สองหมื่น บาทและค่าบัตรเข้าไปดูของ Young j เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทแต่ต่อมาซูเปอร์สตาร์ ที เจ โรเบิร์ตหรือ Young j ขอเพิ่มค่าตัวทางร้านก็ให้เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน เพิ่มมาอีก เจ็ดพัน แต่พี่ ที เจ ก็ขอเพิ่มอีกทีนี้ทางร้านก็เลยต้องยกเลิกคอนเสิร์ตกับ Young j เลยทำให้ Young j เริ่มออกมาด่าชลบุรีกับพัทยาแต่เอาจริงๆ Young j เนี่ยด้วยความที่เขาก็เป็นคนแบบนี้คือเจออะไรนิดเจออะไรหน่อยก็ออกมาด่าหมดจริงๆอาจจะไม่เกี่ยวกับร้านเขาเลยแต่ Young j เนี่ยมันก็เป็นคนชอบพูดอะไรเพี้ยนๆด่าอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยพานมาด่าคนชลบุรีและพัทยาซึ่งทุกคนก็อาจจะสงสัยว่า Young j เนี่ยอายุเท่าไหร่เพราะเดือนหนึ่งเราต้องได้เห็นดราม่าการมีเรื่องของ Young j กับคนอื่นแทบจะตลอดอายุของ Young j เนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบสองปีซึ่งวัยและอายุขนาดนี้ก็ต้องมีความเข้าใจโลกอยู่บ้างแต่ก็แทบจะใช้ไม่ได้กับ Young j เพราะใน Facebook เนี่ย Young j ก็ได้มีการพิมพ์ว่ามากันสามสิบกว่าคนหน้าโรงแรมมีไอ้ฮายานาวาด้วยแต่ทำไมเขาไม่กล้าขึ้นมาผมกันวะรอนานแล้วเนี่ยสรุปพวกแกโสดกันจริงเปล่าวะแล้วไอ้ไฮนี่ในรายการที่บอกว่าแทงคนแล้วเข้าสถานพินิจตอนสิบเจ็ดอะแสดงว่าเรื่องแต่งอดีวะเพื่อนโหเราเสียใจแทนเลยที่พี่ๆน้องๆยานาวาต้องมีแรปเปอร์ใจเสาะแบบนี้ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านและคนดูเขาได้ฟังนี่มันคำพูดล่อส้นทีนชัดๆซึ่งจากโพสต์นั้นก็ได้มีหลายคนอยากให้ Young j ลงไปเจอกับสาม สิบ คนหน่อย แล้วก็ได้มีหลายคอมเมนต์โพสต์ประมาณว่าสักวันไอเจต้องโดนกระทืบและอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาในวันเดียวกัน Young j ก็ได้โพสต์อีกว่าโหชายฉกรรจ์ตั้ง สามสิบ คน ผมยังนั่งตบเม็ดตาลอยคออยู่บนห้องอยู่เลย พวกแกเป็นนักเลงกันจริงเปล่าวะเพื่อนและถ้าเกิดกูกินข้าวอิ่มแล้วนอนหลับจะมาโทษกูไม่ได้นะว่าเคาะแล้วไม่เปิดอะพร้อมกับอีโมจิที่โคตรปั่น ซึ่งหลังจากสองโพสต์นั้นไปแล้วหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า Young j เนี่ยมันต้องไม่กลัวอะไรแน่ๆเลย ขนาดคน สามสิบ คนมาหาถึงที่โรงแรมชลบุรี Young j มันยังพิมพ์แบบไม่กลัวอะไรเลย ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะจากอีกโพสต์หนึ่งในอีกไม่กี่นาทีต่อมา Young j ก็ได้มีการพิมพ์ว่ามึงไม่รู้จักวิชาล่องหนกันซะแล้วไอ้พวกสลัมตั้งแต่ม สี่ เขาเรียกกูตีใหญ่เข้าใจอะเอาเฮ้ยนี่มันชิ่งหนีนี่หว่า ซึ่งพอ Young j ทำแบบนี้คนในโพสต์ก็ได้กดขำกันไปถึง สองพันเก้าร้อย คน รวมถึงผมด้วย ยอดขำเยอะกว่ายอดกดไลค์ในโพสต์นั้นซะอีก ซึ่งก็ได้มีคนคอมเมนต์ว่ากูยอมเป็นตีน้อยดีกว่าตีใหญ่หนีอย่างหมา เหมือนหนังตลกเลย หรือจะเป็นการบอกว่า Young j เนี่ยเป็นไอ้ขี้โม้ซึ่งผมทำมาถึงตรงนี้ผมก็ไม่เคยเจอใครที่รั่วเท่า Young j มาก่อนเลย และ Young j ก็หาเรื่องเขาต่อ โดยมีการพิมพ์ว่ายานาวาอะผมไม่รู้จักไฮผมรู้จักแต่พี่ใจเข้าใจป้าว่านักเลงมีอยู่จริง แต่ไม่ใช่ไอไฮนะ ใจเสาะจัดอายุมันจนจะสามสิบละปล่อยเด็กเอาเท้าลูบหน้าอยู่ได้ พร้อมกับแท็กเขา เมื่อกี้ Young j ยังหนีออกไปจากประตูข้างหลังโรงแรมอยู่เลย จากโพสต์ก่อน และถ้าผมช่วย Young j แบบสุดๆก็คงจะเป็นพลังปีศาจตบเม็ดพา Young j หนีไปไม่ใช่เจ้าตัวหนีเองแหละมั้ง แล้วก็มาโพสต์ที่อาจจะเรียกได้ว่าจุดจบของ Young j จริงๆ ต้นคลิปที่ผมได้กล่าวไปว่า ใจความที่ Young j พิมพ์ก็ประมาณว่าถ้าภายในคืนนี้ผมไม่ตายอันนี้ผมพูดตรงๆจากใจเลยนะชลบุรีกับพัทยาแม่งโคตรกระจอก สามสิบ คนแม่งใจไม่ถึงสักคน กูเห็นในเพลงพูดกันจังเลยว่า กูพูดในไลฟ์อยู่ว่านอนพักสายตารอพวกแม่งขึ้นมา สรุปนักเลงบ้านนอกทั้งหลายก็ต้องแยกย้ายกันเพราะทุกปาร์ตี้มันต้องเลิกลา ปลอบใจเฉยๆจริงๆมึงจนและใจเสาะเอาไปว่าเขาจนเฉย และแล้ว Young j ก็ได้ไปโรงพัก แต่ที่ไปไม่ได้โดนจับเพียงแต่ว่าอยู่กับตำรวจเพื่อความปลอดภัยจบจัดเลยที่ Young j โพสต์ซึ่งคุณก็อาจจะสงสัยว่าคนที่อยู่ใกล้ๆกับ Young j เสื้อสีขาวคนนี้ใคร คนนี้เขามาหา Young j เพื่อให้ Young j ขอโทษชาวชลบุรีและพัทยาที่เคยด่าไว้ และสุดท้าย Young j ก็ขอโทษจริงๆ
ขอโทษเขา ขอโทษชาวชลบุรีกับพัทยาทุกคนยกเว้น
เรื่องมันก็เหมือนจะจบแบบ happy ending ใช่ไหมครับ เปล่าเลยจู่ๆพี่เสื้อขาวก็โดนหลายเพจเอาไปทำประมาณว่าหิวแสง หรือโดน Young j มันย้อนศรไม่เคารพประมาณนี้ โดยส่วนตัวผมก็งงว่าพี่เสื้อขาวเขาก็ให้ Young j ขอโทษชาวชลบุรีกับพัทยาก็ดีแล้วนี่ทำไมเขาถึงโดนเพจและก็คอมเมนต์ต่างๆไปซาเวีย ถ้าเกิดจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายเลยก็เหมือนแบบโดนเด็กถอนงอกอะไรประมาณนี้ ซึ่งอะไรมันก็ไม่เจ็บใจเท่า Young j ออกมา repost กับพี่เสื้อขาวว่าของมันพลาดกันได้ไอ้น้องสออฟอร์จูนสออฟอร์จูนเนี่ยก็คือพี่เสื้อขาวนะครับโคตรเสียเชิงเลยแผนนี้ ห้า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  เป็นผมนี่คงโคตรเจ็บใจและแล้วก็มาถึงโพสต์ล่าสุดวันนี้ Young j เนี่ยได้มีการพิมพ์ว่าวันนี้ใครจะเอาหน้ามาให้เท้าผมลูบดีนะโรงแรมวันนี้ห่างกับโรงแรมทาราเมื่อวานไม่ถึงสิบโลนักสืบเชิญทำหน้าที่ครับพิมพ์แบบนี้นี่มันยอดนักล่าส้นเท้าชัดๆไหนจะบอกที่อยู่อีกซึ่งคนดูก็ฟังมาถึงตอนนี้ก็อาจจะมีการคิดว่า Young j เนี่ยมันพิมพ์ขนาดนี้ทำไมไม่มีใครกล้าทำอะไรมันเลยทำให้ Young j มันได้ใจผมก็ขอพูดตรงนี้เลยนะครับคงไม่มีใครอยากเอาชีวิตตัวเองที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนที่รักหรือรักตัวเองมาทำกับคนแบบนี้แน่ๆซึ่งหลังจากที่ผมได้ตามเรื่องของ Young j มาสักพักถ้าเราคิดว่าเรื่องนี้ก็คือเรื่องตลกของ Young j มันก็แค่ผู้ชายที่โชว์ตลกคนหนึ่งเราไม่ต้องทำอะไรมากแค่นั่งดูว่าจุดจบของ Young j จะเป็นแบบไหนบางทีเขาอาจจะคิดได้จนตั้งใจทำเพลงและเป็นตำนานแรปเปอร์ที่เขาต้องการและใฝ่ฝันหรือสุดท้ายก็อาจจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหลายคนเริ่มเบื่อและก็หายไปตามกาลเวลาจากเน็ตไอดอลหลายๆคนที่ไม่ดีและสุดท้ายแล้วเราก็คงรู้ว่าผลเสียของสารเสพติดเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนและคำนี้ก็ยังใช้ได้เสมอว่าอย่าด่าคนบ้าอย่าว่าคนเมาอย่าไปถือสาโต้เถียงหรือเอาจริงเอาจังกับคนที่ขาดสติขาดเหตุผลหรือควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะพูดไปก็เสียเปล่าแถมอาจเดือดร้อนเองสุภาษิตเนี้ยผมว่าใช้ได้กับคนที่โมโห Young j อยู่เลยนะครับและถามว่า Young j เนี่ยเก่งไหมผมก็ฟังเพลงเขามาหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงคำตอบซ้ำรอยหรือเพลงที่เจ้าตัวออกมาบอกเองเลยว่าถึงสิบล้านวิวแต่เพลงที่ผมมองว่าค่อนข้างไปทางดีก็คงจะมีเพลงซ้ำรอยเพลงนี้ส่วนเพลงอื่นอาจจะไม่ใช่แนวผมส่วนที่ว่าตอนนี้ Young j เนี่ยยังสามารถปรับตัวและเริ่มต้นใหม่ได้ไหมจากวีรกรรมหลายๆอย่างผมยังคิดลึกๆว่า Young j ปรับตัวเนี่ยก็อาจจะมีใครหลายคนให้โอกาสแล้วก็อีกหลายคนก็คงไม่ให้โอกาสเพราะจากโพสต์จากอะไรหลายๆอย่างทำให้เราได้รู้ว่า Young j เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรมากอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์อยากจะว่าใครก็ว่าผลเลยออกมาเป็นแบบนี้และคุณเชื่อไหมครับถ้า Young j ตั้งใจทำงานพยายามไม่ยุ่งกับสารเสพติดสร้างเพลงที่มีคุณภาพอย่าว่าแต่ Mercedes-Benz เลยนะครับ Ferrari Lamborghini Young j ก็สามารถเอื้อมได้แถวเซเว่นล้อเล่นครับคืออนาคต Young j เนี่ยสามารถแจ้งเกิดได้หลายครั้งไม่ว่าจะทำเพลงไปเรื่อยๆเพราะก่อน Young j มีดราม่าคนก็ฟังเพลง Young j กันเยอะอยู่จนทำให้มาลีสวยมากและ kingsoyer เขาเห็นแววซึ่งต้องบอกก่อนว่า kingsoyer เขาก็เคยปั้นเปียกจนตอนนี้ดังมีเบนซ์ขับเหมือนที่ Young j ต้องการแต่อะไรก็เข้าสิงไม่รู้ไปงองแงกับเขาจนต้องออกไหนจะยกเลิกงานด่าแรปเปอร์แล้วก็มีปัญหากับเขาไปเรื่อยจนเวลาคุณเห็นคลิป Young j ใน TikTok ส่วนมากก็จะเป็นดราม่าซะส่วนใหญ่ไม่ว่าดราม่ากับเกื้อเพียวพังจนจะต่อยกันทั้งเรื่องชลบุรีพัทยา ในอนาคต Young j คงได้ทำอะไรหนักกว่านี้แน่นอน จะยังไงก็แล้วแต่นะครับ พวกเราคุณและผมก็คงต้องรอดูกันต่อว่า Young j เนี่ยจะปรับตัวและแล้วเริ่มทำเพลงดีๆออกมาหรือเปล่า หรืออีกทฤษฎีหนึ่งถ้า Young j พยายามปั่นหัวคุณและผมล่ะครับ เกิด Young j รู้อยู่แล้วว่าการที่ด่าคนอื่นไปทั่ว ใครก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมีกฎหมายคุ้มตัวเองอยู่ ไหนจะได้ยอดคนรู้จักผ่านโซเชียล เพิ่มคนกดฟังเพลง กดไลค์โพสต์ ซึ่งผมก็พูดก่อนว่ารายได้ในการโพสต์ Facebook เนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็เริ่มรั่วเหมือน Young j แล้ว เอาเป็นว่าปกติแล้วเนี่ย คนเราพอเจออะไรที่ทำให้ตัวเองเกิดอันตรายแบบคนจะมากระทืบ สามสิบ คน คนจะเข้ามาทำร้ายตัวเรา พอเราผ่านมาได้ก็คงจะหยุด แต่ Young j กลับไม่หยุด แถมยังโพสต์ให้คนหมั่นไส้มาตามหาตัวกันอีก หรือนี่จะเป็นนักปั่นที่ประสบความสำเร็จที่สุดเลยนะเนี่ย แต่ถึงจะปั่นยังไง Young j ก็คงยังไม่ได้ขับเบนซ์ แล้วก็ยิ่งจะมีคู่อริเยอะขึ้นด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมากๆ Young j เนี่ยเขาขับรถไม่เป็นนะครับ และเขาจะเอาเบนซ์ไปทำอะไรนั่น หรือแรปเปอร์เขาต้องการใช้เบนซ์กัน อันนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยว แต่ก็ได้ไปอ่านอ่านมาหลายคนก็บอกรถเบนซ์เนี่ยแสดงถึงความสำเร็จในชีวิตการมีเงิน Young j เขาอาจจะอยากได้เบนซ์ก็ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า Young j หัดใจเย็นๆกับคำพูดไม่โพสต์หรือพิมพ์อะไรที่มันทำให้หลุดโลก และหันมาทำเพลงมา stream เกมให้คนดู ผมก็คิดนะ ไม่ต้องเหนื่อยที่จะหนี มีเงินกับสิ่งที่รัก ทุกๆคนก็จะได้ฟังเพลงที่อาจจะดีกว่าตอนนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้นั่นเองครับ